ขอแนะนำร้านสปอนเซอร์ของช่องเรา CookieLand Shop ร้านรับเติมเกมคุกกี้รันแล้วก็เกมมือถืออื่นๆนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์เพจร้านอยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีนะครับ ก็ตามที่คลิปก่อนนั้นเนี่ยที่เราลงไปว่า เอ้ย ทำไมตอนนั้นถึงเราเล่นเซิร์ฟเวอร์ dark แล้วตอนที่ผมบอกไปในคลิปนั้นว่าเอ้ย ID เซิร์ฟเพียวผมก็ขายไปนะครับ ทีนี้ก็มีน้องหลังไมค์มาว่าพี่ไหนๆก็ขายไปนานแล้วพี่รีวิว ID เซิร์ฟเพียวที่ขายไปหน่อยว่าตอนนี้เป็นยังไง ซึ่งผมก็เอ๊ะ ขาย ID ไปแล้ว แล้วเข้า ID ที่เคยขายไปแล้ว มันแปลกๆ ไม่เคยทำแล้วก็ไม่เคยเห็นแต่อะ ลองไปถามเจ้าตัวเจ้าของ ID ขำๆมาบอกว่าได้เขาไม่ติดอะไร ก็เลยขอตัวรหัสเขาเข้ามาเข้าดูนะครับ มาดูกันตอนนี้เนี่ย ชื่อเขาเป็นชื่ออะไรวะตอนนี้โอ้เปิดชื่อได้พี่เขาไม่ซีเรียสชื่อเลยโฮฮอฮันเตอร์ นักล่าเขาสมบูรณ์นะเขาสมบูรณ์เป็น buff จากระบบกระดิ่งไอ้ระบบไอ้ไม่ใช่ไอ้อะไรนะ buff ในจัตุรัสนะครับมันจะมีตัว item ที่เป็นเขาทองสมบูรณ์อยู่ ตามที่ผมเคยทำคลิปปั๊มเนื้อไปอ๋อแสดงว่ายังไงคือเขาแบบเป็น Bell Hunter หรือเปล่าก็ช่างมันไป เมืองเนี่ยเท่าที่ดูเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ขายไปเนี่ยเมืองก็ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับทรงนี้เลยนะครับผมทรงนี้เลย อย่ามาดูตัวดาวคุกกี้กันดีกว่า อันนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์เพียวนะครับไหนดาวคุกกี้โอ้ โห ดาวก็โหดโหดจัดเลยไม่ใช่ก็โหดโหดมาก ก็มีระดับ Beast เนี่ยมี Shadow Mewt 6ดาวเลยเหรอ โอ้โห จานเขาเติมโหดจัง แล้วก็มี Eternal Sugar 4 ดาวเกือบจะ 5 ดาวนะครับ แล้วก็พูดอีกทีตัน นักธนูตัน แล้วก็ Super Epic เหมือนจะโอ้ตัวนี้เกือบตันนะน่าขาดอีกนิดหน่อย แล้วตัว Epic ต้องดูตัว Epic ใหม่ๆ ช่วงนี้ Epic ใหม่ๆ มันเดือดมาก ไหนขอดูหน่อยสิ ต้องกดตรงนี้นะครับผม โอ้ เขามีตัว มะนาว 7 แล้วก็มันจู 8 ตัวนี้ 10 แสดงว่าชะตาเดียวกับผม แต่เหมือนได้ดีผมมันจูเยอะกว่าวะมันสลับกันเหรอ โอ้เหมือนโอ้ Epic เขาเอาดาวเยอะทุกตัวเลยนะ แสดงว่าน่าจะ อะไรนะ น่าจะอัพเพื่อน่าจะสุ่มเพื่อเอา mileage มาทำระบบเหมืองนะ แต่มันมีตัวที่ไม่ได้อัพดาวอะผมไม่อัพแล้วกัน ไม่อยากยุ่งกับเขาเผื่อเขาแบบมีเหตุผลที่ดองดาวไว้ ฉะนั้นไม่แตะไม่แตะนะครับอ๋อนี่ไง ผมก็เก็บครบหมดเลย โอเค มาดูในคลังกันดีกว่า โอ้โห แม่งจริงๆจะเรียกว่าขี้เกียจก็ได้ก็เหมือนกับผมอะผมก็ขี้เกียจเหมือนกันเปลืองของ ก็คือแบบว่าไม่ได้นั่งเคลียร์หิน ตัวพวกนี้เขาน่าจะตันหมดแล้วไหมเหมือน legend เขาตันหมดแล้วใช่ไหมแล้วก็ตัว super epic ก็ อ๋อมีคาเมเลียที่เขาไม่ตันแต่เขาไม่สนใจเลยเหรอ น้องคาเมเลียเศร้านะเนี่ย แล้วก็หินตัวนี้อ๋อมีหิน Eternal 1นอกนั้นก็ตันหมดแล้วเนาะเฮ้ยมีอันนี้10ใบ เขาไม่รู้เขาจะเก็บไว้สุ่มตู้ไหนวะโอ้มีทองนั่งเท่าไหร่วะเนี่ย24,000นะครับ โอ้กล่องนี่เยอะเลยนะเขายังไม่ได้ปลดมาเอาเพชรเหรออ๋อยังรับเพชรไม่ได้ เขาน่าจะเก็บไว้ดองรับคริสตัลบางเวลาตัวพวกนี้ตันนะครับ โอ้กล่องแยมนี่เยอะจัดเลยวะเรียกว่าของดองเขาเยอะอยู่นะเนี่ย กล่องอัญมณีโอ้ท็อปปิ้งโห ท็อปปิ้งพิเศษอันนี้118อันอันนี้110อันไม่กดใช้ซะด้วย โอ้ชิลจัดเลยว่ะกล่องท็อปปิ้งเยอะเลย อันนี้เก็บไว้เผื่อเขาอาจจะไม่รู้ทำอะไรอ่ะ <laughs> ไม่อยากไปยุ่งกับเขาเลยไม่ใช่ไอดีเราเองละ อันนี้ครบเพลิงนะครับแต่ตัวเร่งเวลามีไม่ค่อยเยอะนะน่าจะใช้ไปเยอะคิดตั้งตอนนี้มีอยู่ประมาณ170,000มาดูพิมพ์ตรงพิมพ์ตัด mileage กันมี mileage 270,000แล้วก็อ๋อมีอันนี้100อันนี้ขาว อันนี้โอ้เขาใกล้จะการันตี Eternal Sugar เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพูดถึงการันตีเนี่ยเขาน่าจะมี กล่องเนี่ยเมื่อกี้ไม่ได้ดูละเอียดเลยโอ้โหเขามีกล่องเลือก Eternal Sugar ทั้ง3ตัว ได้60เศษใช่ไหม60เศษเขาขึ้นดาวได้เลยไหม ขึ้นได้เลยนะเขาขึ้น5ดาวได้เลยนะแต่เขาไม่ขึ้นผมว่าเขาลืมเชื่อผมไหมผมว่าเขาลืมว่ามีกี่กล่องเดี๋ยวผมไปบอกเจ้าตัวให้ว่ามึงไปอัพดาว Eternal ด้วย5ดาวได้แล้ว <laughs> มาดูประวัตินี่กันดีกว่า Arena ดีกว่า Arena เนี่ยเขาเล่นไว้สูงสุดที่102ผมจำได้ว่าตอนที่ผมขายไปผมเล่นไม่ถึงขนาดนี้นะน่าจะ100กว่าๆมั้ง170 180มั้งตอนผมเล่นผมไม่ค่อยเล่น Arena แล้วก็ซีซั่นล่าสุด838นะครับไม่รู้ว่าขึ้นไม่ไหวหรือขี้เกียจเล่น <laughs> ส่งนกจำนวนส่งนกอ่ะส่งนก77แล้วก็ส่งเหมือง3,600มี31 3,600การ์ดเขาเคลียร์ไป 3,600 ใบ เยอะป่ะวะขอเทียบไอดีผมก่อนแต่เหมือนเซิร์ฟเพียวอ่ะคนที่เคลียร์ไอจำนวนการ์ดอ่ะที่ขุดสำเร็จอ่ะมันเยอะกันอยู่แล้วอ่ะมันแบบบ้ากระห่ำอยู่แล้วเพราะว่าไม่เลยเซิร์ฟเพียวมันเยอะเซิร์ฟ Dark เราไม่ค่อยจะมี เซิร์ฟ Dark ID ผมเนี่ย4,600เอ้ยอย่างน้อยเราขิงได้อยู่เว้ยเราเยอะกว่าเราเยอะกว่า <laughs> แล้วก็เนื้อใช่เนื้อหูเนื้อธรรมดา 3,900 คือไม่ได้ใช้เลยมีเนื้อหนานุ่ม 41,000 เยอะอยู่นะแล้วก็มีเจ้าตัวเขาบอกว่าพี่ผมอยากขิงนี่พี่เอาไปโชว์เปิดคลิปให้ดูหน่อย มันคืออันเนี้ยเรียกว่าอะไรนะนี่แป้ง โอ้ <laughs> มีแป้งบิสซี่เบปกาย 34,000 ฟังไม่ผิดเหรอโอ้โห 34,000 เลยเหรอไอ้ที่ผมว่ามีเยอะแล้วนะผมมีประมาณ 20,000 เจออันนี้ไป 34,000 เฮ้ยมันจะเยอะอะไรขนาดนั้นอ่ะเจ้าตัวไม่คิดจะรีอะไรเลยเหรอวะเดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวต้องดูบิสกิตแต่ละตัวเขาหน่อยละ แล้วก็แป้งธรรมดา1,200นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูออฟบิสกิตแต่ละตัวเอาตัวตีบอสกันแล้วกันนะครับตัว Arena ผมว่าผมไม่รู้เขาจัดไว้อยู่หรือเปล่าตัวตีบอส โห กี่เปอร์เซ็นต์วะนั่น แต่อย่างใน ID ผมก็ตึงกว่าอันน่ะขิงวิ่งหนึ่งดอก 14.7 บวก 14.7 บวก 14.9 โอ้ยทำไมเลขมันเป็นเลขมันเป็นคู่กันอย่างเงี้ย damage ธาตุสายฟ้าเขาทั้งหมด 59.2 นะครับแล้วก็เขาถ้าเขาดาวพูดตะคีอย่างนี้น่าจะเล่นเป็นทีมไฟเนาะดูบิสกิตพูดตะคีกันหน่อยดีกว่า มันไม่ได้ใส่เหรอ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่โอเค อันนี้พูดตะคี 14.9 14.9 บวก 14.8 บวก 14 โอ้ยทำไมเลขมันเรียงกันสุดท้ายไม่เอา14ไม่เอา15ไปเลยวะ <laughs> อันนี้ 9.3 ก็ตึงกว่าบูพายนิดหน่อย โอ้โห มีแล้วคอนเน้นตีบอสจัดเลยนะตอนนี้นะครับ แล้วก็มีอะไรนะ มีเทวทูตก็จะมีแครมบูเล่ ดูทาร์ท็อปปิ้งด้วยดีกว่า แครมบูเล่บิสกิตเนี่ยเขาเป็นเท่าไหร่นะ 9.7 บวก 10 คูณ 2 บวก 9.8 39.5 โห ตัน 40 เอาจะเกือบตันเลยลูกพี่ ท็อปปิ้งเอ้ยไม่ใช่ท็อปปิ้งทาร์ตอะ ท็อปปิ้งผมคงไม่ดูอะมันเยอะนะครับ ทาร์ตโอ้โห ทาร์ตเขาเยอะมากเลยนะ มี 12% 1 2 อัน โอ้ 12% 2 อัน 11.9 1 อัน 11.4 1 อัน อันนี้คือเขาน่าจะทาร์ตไม่พอได้เลยเก็บไว้ แล้วก็พลังชีวิต โอ้ความเร็วโจมตี 9% ผมเห็นแล้วก็ sad ไอ้ดีผมยังไม่เคยได้เกิน 8.7 เลยอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว เอ๊ะ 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 เขามี 9 2 อันเลยเหรอโอ้ยมันจะเข้มเกินไหมอ่ะ โอ้อันนี้ผม 9 สักอันจะไม่มีเลย ขนาดผมขุดเยอะกว่านั้นอ่ะ อันนี้ 8.7 โอ้ 8.7 ไม่อยู่อันที่ 3ผมอันที่ 1 เป็น 8.7 คือนี่อะไรคือนี่ 10.7 ไม่เท่าไหร่ แล้วคุณโอ้ทำไมคุณทามีเยอะจังนะ5 เม็ด โอ้ 5% อันนี้ปกติถ้าขุดเหมืองมาประมาณเนี้ย น่าจะมีส้มอยู่แล้ว เอ๊ะ 5% เหรอ 2 ชิ้นเหรอ 2 ชิ้นไม่เท่าไหร่ ไอ้นี่ผมก็ 2 ชิ้น เอ๊ะ 3 ชิ้นเหรอ เอ๊ะ ผมว่าผมกดคนละ 4 ชิ้นเลยเหรอ เอ๊ะ 5 ชิ้น เฮ้ย จริงเหรอวะเนี่ย 5% 5 ชิ้นเลยเหรอ โอ้ยดีผมยัง โอ้ ไม่ดวงชนคนเรามันโชคชะตามกันขนาดนี้วะ ผมขุดเยอะกว่านะ แต่แบบผมเกลือกว่านะ หรือเขาแค่ดวงดีเฉยๆวะ โอ้โหแต่เยอะจริง เปอร์เซ็นต์แบบ โอ้โห คุณดู 5% 5 อัน จะบ้า แล้วก็ 9% อันนี้ 2 อัน คือแบบของตีบอสมันแน่นมาก ใส่ท็อปปิ้งมีตั้ง 160,000 งั้นเดี๋ยวแวะไปดูระบบเหมืองดีกว่า ดูเหมือง ดูเหมือง ไม่รู้รถเขาเลเวลอะไรนะครับ อันนี้ โอเค จากการลด โอ้ มีเวลเท่าไหร่นะ มี 13 12 มี 13 บางอัน 12 บางอัน เฮ้ย อย่างน้อยผม 13 หมดทุกชิ้นเว้ย ขิง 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 โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมกดไว้ให้เขาหน่อย หรือเขาอาจจะมีการ์ดดองเยอะ โห 241 เยอะนะน่ะ เยอะมากนะครับ ดองไว้กี่สัปดาห์ วันนี้มี เหมือนสัปดาห์นี้เขายังไม่ได้ทำเหมืองเลยมั้ง ของผลิตยังเหลือเต็มๆเลย ผมว่าถ้าเขาผลิตเนี่ย สัปดาห์นี้เขาน่าจะแลกได้ครบ ไม่น่ามีอะไร อ่ะ ต่อไปดูเป็นตัว ไอเรือไม่ต้องดูนะมัน season อยู่แล้ว skin ดู skin ดีกว่า ขอดูนี่ก่อน มีลูกบาศก์เท่าไหร่วันนั้น ลูกบาทลูกบาทลูกบาทโอ้โห มี 440,000 ไอดีผมมีประมาณ 400,000 มันเยอะจริงแต่ผมไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เพราะว่า เธอคือขนาดผมยังมีตั้ง 400,000 นะเซิร์ฟเพียวมันมีมาก่อนมันก็จะมีเยอะกว่าก็ปกตินะครับเพราะปกติแต่ขอดู skin ที่เขาเก็บหน่อยนะ อ๋อเหมือนเขาจะแบบไม่สุ่มแบบพวกเนี่ยอย่าง เซตตัวนี้เขาก็ไม่ได้สุ่มนะไม่ได้เอาไว้แล้วก็ legend ครบหมดเลยว่ะ ขอดู skin legend ที่เขามีหน่อยนะ สมบัติอะไรดูสมบัติก่อน สมบัติ โอ้ผมเข้าใจแล้วมันไม่เล่น arena เลยนะเพราะว่าเนี่ยดูดิ คือผมเรียกว่ามันเนี่ยไม่ใช่อะไรครับคือมันรู้จักกันอยู่แล้วนะครับมันเลยปกติติดเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้วอันนี้คือแบบเลเวล1เองก็คือแบบว่า arena chill จัดอะ <laughs> แค่เลเวล1เพราะอันนี้เนี่ยมันจะมีบาง season ที่ใช้เดือดมากและแบบยันทุกวันนี้เขายังเลเวล1แสดงว่าเขาไม่สุ่มเลยนะ skin เดี๋ยวดูค่าความสัมพันธ์ง่ายกว่าอ๋อ skin โอ้ลูกบาศก์ระดับ 450,000 เลยคงเก็บครบอยู่แล้วแหละ โอ้เก็บครบหมดเลยนะไม่ใส่นะครับสุ่มแบบไม่ใส่ผมใส่ไว้ให้หน่อยแล้วกันนี่อันนี้ไม่มีผลอะไรใส่ได้ ถัดมาเนี่ยเป็นตัว ดีดีกว่า สมรภูมิดูแล้วประกาศจับเหมืองดูแล้วก็ต้องกิวไหมน่าจะยังอยู่กิวเดิมผมนึกก่อนนะ กิวน่าจะเปิดได้น่าจะเปิดได้ไอ้เป็นกดผิด อันนี้กิวนะครับ นี่ตอนนี้เนี่ยอยู่คิงคุกกี้ไทยตอนนี้ก็อยู่อันดับ7นะครับอ๋อนี่ไง โอเค อยู่กิวเดิมอยู่เพราะตอนที่ผมขายไปอะครับผมไม่ได้ออกกิวเดิมมันก็เจ้าตัวตอนนั้นเขาบอกว่าเอ้ยเขายังอยากอยู่กิวคิงต่อเขาก็ไม่รู้อยู่อะไรของเขาไปนั่นแหละนะครับ น่าจะหมดแล้วไหมในส่วนของ ID นี่ผมขอเอ้ยมันดู damage บอสได้ป่าวะ น่าจะได้มั้งเจ้าตัวว่าดูได้หมดเลยพี่อะไรเงี้ยอ่ะไม่ใช่ต้องน่าจะ อันนี้เนาะ ไม่ใช่อันนี้บันทึกการต่อสู้นะครับ นี่ไง โอ้ได้ชะเอประมาณ 29,000 นะ 29,000 กว่าๆนะครับโอ้ damage นิ่งจัดเลยว่ะ บวกลบ200ล้านเลยอะแทบจะไม่เพี้ยนเลยนิ่งมาก นิ่งมากนิ่งมาก หอคอยเลยน่าจะเคลียร์หมดแล้วมั้ง มีอะไรเนื้อแต่เนื้อเยอะนะ 41,000 เอ้ยถ้าเนื้อเยอะขนาดนี้ผมต้องแวะดูอย่างหนึ่งช่วงนี้เนี่ยเวลาผมเห็นคนเนื้อเยอะๆก็จะแวะถามเขาว่าเอ้ยนาฬิกาเยอะเปล่าอ๋อมีโอ้ยมี9,600ไม่พอนะ เพราะว่าดูจากเนื้อที่มีน่าใช้แบบต่ำๆก็ 20,000 อ่ะใช้นาฬิกาต่ำๆก็ 20,000 อ่ะ 20,000 ไม่ก็ 40,000 อ่ะ 9,000 นี่ยังอีกยาวไกลผมว่าเขาน่าจะกำลังเก็บอยู่ <laughs> เอ้ยถือว่าช่วยแถมเขาซื้อตั๋วผมว่า ไม่เอาดีกว่าอยากให้เขาจะไม่อยากไปแตะเลย เกรงใจเขาด้วยส่วนหนึ่งในเรื่องของ ID นะ แล้วดูของลงของดองวีดูของน้องเพิ่มเติมเผื่อดูไม่ครบ อันนี้กล่องได้เนี่ยเขาไม่เก็บอะไรพวกนี้เยอะนะแต่ไม่ได้ใช้ อันนี้คืออัพเลเวล skill อะไรพวกนั้นนะครับ แต่ไอ้ topping Eternal Sugar นี่ไม่ใช้เลยแสดงว่า arena นี่คือแบบไม่แตะเลยจริงๆนะน่าจะแบบปล่อย auto เลยหมายถึงว่า ทีมอะไรไม่รู้อะซีซั่นที่แล้วทีมดีใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนอะไรประมาณนั้นเพราะว่าผมคิดว่าถ้าตัวมาตรฐานดีถ้าที่ผมดูคร่าวๆนะ ทั้งตัวทาแล้วก็บิสกิตเขาน่าจะแกน3แบบสบายๆอยู่แล้วแบบหลับตาตีก็ยังแกน3อยู่แล้วถ้าจริงจังขึ้นมาหน่อยแบบจัดทีมดีๆก็น่าจะแกน2ได้แกน1เขาเคยได้ป่าวะขอดูหน่อยดิ ต้องดูตรงฉายาเนาะ ไม่มันไม่เคยได้นี่เพราะว่าฉายาไอ้ตรง ชั้นวางรูปปั้นมันโชว์อันดับสูงสุดของสูงสุดเขา102แต่ว่าเขายังไม่เคยได้ Grandmaster 1นะครับ โอเคประมาณนี้สำหรับ ID เซิร์ฟเพียวที่ขายไปก็ขายไปนานมากแล้วก็ดาวมันก็ โหดาวแน่นนะผมมองว่าเท่าที่ดูดาวนะสมมติอย่างหนึ่งเลยก็คือ Epic อะ Epic คือแบบไม่ปล่อยเลยสักตู้เลยนะก็คือ คือเวลาเราเติมแพ็คมันก็จะมีพวกแพ็คที่ตัวสูงกว่าระดับ Epic ใช่ไหมกับแพ็คที่มันตัวพวก Epic ทั่วไปซึ่ง Epic เนี่ยมันจะวัดใน patch หลังๆใน patch หลังๆมัน Epic มันถี่มากถ้าคนที่เก็บครบตัวเนี่ยก็คือตั้งแต่พัฟโลว่ามาเนี่ยมันคือกี่ตัวนะ1 2 3 4 5 6 7มีทั้งหมด7ตู้7ตู้เนี่ยในเวลาไม่สั้นๆแต่เขาเก็บครบหมดเลยเลยว่า ก่อนหน้านี้ทรัพยากรพวกพิมพ์ตัดคริสตัลเขาน่าจะเยอะมากแล้วเขาก็หายหมดไปเยอะมากกับไอ้พวกนี้แต่ดาวตัวสูงกว่า Epic ก็เยอะนะเดี๋ยวผมไปบอกเขาก่อนว่า Eternal Sugar เองก็ขึ้น5ดาวได้แล้ว <laughs> เรียกว่าหรือเขาจะดองไว้5ดาวมั้งผมบอกเขาไว้แล้วกันเขาอัพไม่อัพก็เรื่องของเขาอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะครับโอ้โหดาวนี่ แน่นเปี้ยแต่เหมือน candy เนี่ยน่าจะยังไม่30ทุกตัวเนาะ ใช่ไหมว่าขอดูหน่อยใช่ยังไม่30ทุกตัวนะครับแต่ candy ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วในการลงคอนเทนต์ต่างๆนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันในวิดีโอถัดๆไปสวัสดีครับ